สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอเมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หนองบัวพิชยะเอาชนะประจวบ เอฟ ซี ไป สามประตูต่อหนึ่ง แบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป สองประตูต่อศูนย์ และราชบุรี เอฟ ซี เสมอการท่าเรือไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งบุรีรัมย์ สิบสอง นัด สามสิบ แต้ม ตามมาด้วยอันดับสอง แบงคอกยูไนเต็ด สิบสอง นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่สามชลบุรี สิบสอง นัด ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่สี่ ราชบุรี สิบสอง นัด ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่ห้า บี จี ปทุม สิบสอง นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่หก เชียงรายยูไนเต็ด สิบสอง นัด ยี่สิบ แต้ม อันดับที่เจ็ด การท่าเรือ สิบสอง นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่แปด บี ซี เทโรครับ สิบสอง นัด สิบห้า แต้มอันดับที่เก้า เมืองทอง สิบสอง นัด สิบสี่ แต้ม อันดับที่สิบ สุโขทัย สิบสอง นัด สิบสี่ แต้ม อันดับสิบเอ็ด นครราชสีมา สิบสอง นัด สิบสาม แต้ม อันดับสิบสอง ประจวบครับ สิบสอง นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบสาม ขอนแก่น สิบสอง นัด แปด แต้ม สิบสี่ ลำปางครับ สิบสอง นัด แปด แต้ม สิบห้า หนองบัวพิชยะครับ สิบสอง นัดมี เจ็ด แต้ม และอันดับที่สิบหก ลำพูนวอริเออร์ สิบสอง นัด หก แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก สอง กันบ้างนะครับ ตราด เอฟ ซี เสมออุดรธานี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งราชประชาพ่ายกับทางด้านอุทัยธานีฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ อยุธยายูไนเต็ดเอาชนะด้านสมุทรปราการซิตี้ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และนครศรียูไนเต็ดนะครับเอาชนะด้านแพร่ยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของลีกา สอง เยอรมัน ฮัมบูร์กเอาชนะด้านเลเกนสเบิร์กไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เนิร์นแบร์กพ่ายกับทางด้านมักเดนบวกไป หนึ่ง ประตูต่อสอง และไอทักเปาชวายนะครับพ่ายกับทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และไฟบวกนะครับเอาชนะโคโลนไป สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นไบเยิร์นมิวนิก สิบสาม นัด ยี่สิบแปด แต้ม ตามด้วยอันดับสองไฟบวก สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สามยูเนียนเบอร์ลิน สิบสาม นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่สี่ดอร์ทมุนด์ครับ สิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้มอันดับที่ห้าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่หกไลซิก สิบสาม นัด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับที่เจ็ดแวร์เดอร์เบรเมน สิบสาม นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่แปดกัตบัก สิบสาม นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่เก้าฮอฟเฟนไฮม์ สิบสาม นัด สิบแปด แต้ม อันดับที่สิบเป็นไมน์ครับ สิบสาม นัด สิบแปด แต้ม สิบเอ็ด วอล์ฟบวกครับ สิบสาม นัด สิบเจ็ด แต้ม สิบสอง โคโลน สิบสาม นัด สิบเจ็ด แต้ม สิบสาม เอาบวก สิบสาม นัด สิบสี่ แต้ม สิบสี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ สิบสาม นัด สิบสอง แต้ม สิบห้า แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สิบสาม นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบหก กัสตุตการ์ดครับ สิบสาม นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบเจ็ด โบคุม สิบสาม นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่สิบแปด ชาลเก้ ศูนย์สี่ ครับ สิบสาม นัด มี หก แต้ม มาดูในส่วนของเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ครับ อูทักเอาชนะด้านโกนิงเก้นไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โวเลนดัมพ่ายกับด้านเฟเยนูร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทเวนเต้เสมอโกเฮดอีเกิลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วากไว้เอาชนะด้านเอแซดอักมาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับพ่ายกับทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟนไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้าง เซนต์จอห์นสโตนครับเอาชนะด้านกลาสโกเรนเจอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และฮาร์ทออฟมิเทเลียนนะครับเอาชนะด้านมาเทอร์เวลไป สาม ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เชลซีพ่ายกับทางด้านอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เวสต์แฮมพ่ายกับทางด้านคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เซาท์แฮมป์ตันพ่ายกับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ แอสตันวิลล่าเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอล สิบสาม นัด สามสิบสี่ แต้ม ตามอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสาม นัด สามสิบสอง แต้ม อันดับที่สามนิวคาสเซิล สิบสี่ นัดมี ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สี่สเปอร์ครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่ห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่หกไบรตัน สิบสาม นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่เจ็ดเชลซี สิบสาม นัด สิบ ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่แปดลิเวอร์พูลครับ สิบสาม นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่เก้าฟูแล่ม สิบสี่ นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่สิบคริสตัลพาเลซ สิบสาม นัด สิบเก้า แต้ม อันดับสิบเอ็ดแบรนท์ฟอร์ด สิบสี่ นัดมี สิบหก แต้ม อันดับสิบสองลีดยูไนเต็ด สิบสาม นัด สิบห้า แต้ม สิบสามแอสตันวิลล่า สิบสี่ นัดมี สิบห้า แต้ม สิบสี่เลสเตอร์ซิตี้ สิบสี่ นัด สิบสี่ แต้ม สิบห้าเวสต์แฮมยูไนเต็ด สิบสี่ นัด สิบสี่ แต้ม สิบหกเอเวอร์ตัน สิบสี่ นัด สิบสี่ แต้ม สิบเจ็ดบอร์นมัธ สิบสี่ นัด สิบสาม แต้ม สิบแปดเซาท์แฮมป์ตัน สิบสี่ นัด สิบสอง แต้ม สิบเก้าวูฟแฮมป์ตัน สิบสี่ นัดมี สิบ แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ สิบสี่ นัดมี สิบ แต้ม มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลีนะครับ โคโม่นะครับเอาชนะด้านของเวเนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีครับโบโลญญาเอาชนะโตริโนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซามโดเรียพ่ายกับทางด้านฟิออเรนติน่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มอนซาเอาชนะของเวโรนาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โรม่าพ่ายกับทางด้านลาซิโอไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และยูเวนตุสเอาชนะด้านของอินเตอร์มิลานไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งนาโปลี สิบสาม นัด สามสิบห้า แต้ม ตามอันดับสอง เอซีมิลาน สิบสาม นัด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่สามลาซิโอครับ สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สี่อตาลันตา สิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่ห้ายูเวนตุสครับ สิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่หกโรม่า สิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่เจ็ดอินเตอร์มิลาน สิบสาม นัด ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่แปดอูดิเนเซ่ สิบสาม นัด มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่เก้าซาแลนิตาน่า สิบสาม นัด สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สิบโตริโน สิบสาม นัด สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ดฟิออเรนติน่า สิบสาม นัด สิบหก แต้ม สิบสองโบโลญญา สิบสาม นัด สิบหก แต้ม สิบสามซาสซูโอโล สิบสาม นัด สิบห้า แต้ม สิบสี่เอมโปลี สิบสาม นัด สิบสี่ แต้ม สิบห้า เป็นมอนซ่า สิบสาม นัด สิบสาม แต้ม สิบหก เลเช่ สิบสาม นัดมี เก้า แต้ม สิบเจ็ด สเปเซียครับ สิบสาม นัด เก้า แต้ม สิบแปด เคโมนิเซ่ สิบสาม นัด หก แต้ม สิบเก้า ซัมโดเรีย สิบสาม นัด หก แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เวโรนาครับ สิบสาม นัดมี ห้า แต้ม มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลอริยองพ่ายกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ตูลูสพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป ศูนย์ ประตูต่อสอง แรงเอาชนะด้านน้องไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นีสเอาชนะด้านเบสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เก่งมงฟุตเสมอมงปริเย่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ริวนะครับเสมอกับทางด้านแลนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเอาชนะด้านโอลิมปิกลียงไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สิบสี่ นัด สามสิบแปด แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองลองนะครับ สิบสี่ นัด สามสิบสาม แต้ม อันดับที่สามเป็นแลนครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบแปด แต้ม อันดับที่สี่มาร์เซย์ครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่ห้าโมนาโก สิบสี่ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่หกลอริยอง สิบสี่ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่เจ็ดครับเป็นลิวครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่แปดลียง สิบสี่ นัด ยี่สิบ แต้มอันดับที่เก้านีส สิบสี่ นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่สิบเป็นเกมมงฟูด สิบสี่ นัด มี สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด เป็นแรงนะครับ สิบสี่ นัด สิบหก แต้ม สิบสอง ตูลูส สิบสี่ นัด สิบหก แต้ม สิบสาม ทัวร์นะครับ สิบสี่ นัด สิบสี่ แต้ม สิบสี่ มงเปริเย่ สิบสี่ นัด สิบสาม แต้ม สิบห้า โอเซครับ สิบสี่ นัด สิบสาม แต้ม สิบหก เป็นน้อง สิบสี่ นัด สิบสอง แต้ม สิบเจ็ด อายาซิโอ สิบสี่ นัด สิบเอ็ด แต้ม สิบแปด สตาร์บุก สิบสี่ นัด สิบ แต้มสิบเก้า เป็นแบส สิบสี่ นัด สิบ แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นอองเช่ สิบสี่ นัด มี แปด แต้ม มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับ อีซ่านะครับ เสมอมิลันเดสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เรียวอาโนเบโดเอาชนะด้านกานาดาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาลาก้าเสมอสปอร์ติ้งคีกอนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลาพามัสเสมอเออีบาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และทางด้านอาปาเซนเต้นะครับพ่ายกับทางด้านเลเบนเต้ไป สอง ประตูต่อสามมาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปนนะครับ แอตเลติโกมาดริดเสมอเอสบันยอนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เรียวโซซิดัดเสมอบาเลนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วียาริอัลนะครับพ่ายกับทางด้านมายอร์กาไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และทางด้านเรอัลเบติสนะครับเสมอเซบีย่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ